อาฟเตอร์ปาร์ตี้งานแต่งแต้ว ณฐพร ประณัย พรประภา เจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดเต็มสุดๆ แบบไม่เคยเห็นกันมาก่อน บรรยากาศ อาฟเตอร์ปาร์ตี้งานแต่งของนางเอกสาวแต้ว ณฐพรกับประณัย พรประภา ที่มีขึ้นอีกครั้งท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกของขุนเขาและไร่องุ่น เน้นความอบอุ่นและใกล้ชิดกับบุคคลสำคัญที่มาร่วมอวยพรแสดงความยินดี ซึ่งในงานแต้ว ณฐพรนั้นก็ได้พูดความในใจทั้งน้ำตาถึงครอบครัวโดยเฉพาะ พูดถึงคุณพ่อที่จากไป และขอบคุณครอบครัวพรประภาที่ต้อนรับอย่างอบอุ่น และทางด้านประณัย พรประภานั้นก็ได้พูดถึงแต้ว ณฐพรที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิต และดูแลซัพพอร์ตตลอดไป ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงเวลานี้ทำเอาแขกทุกคนซาบซึ้งและปาดน้ำตาไปหลายคนจริงๆ และสุดท้ายในช่วงของ After Party ที่จัดเต็มมาก ที่ขนวงดนตรีแบบมินิคอนเสิร์ตเลยทีเดียว เรียกว่ามันยิ่งกว่าเทศกาลคอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะบรรยากาศที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยากให้ทุกคนจอยๆ ทั้งคู่นั้นก็จอยยิ่งกว่าทุกคนเป็นสองเท่าจริงๆนอกจากนี้นั้นก็ยังได้เห็นชุด After Party ของแต้ว ณฐพรต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเจ้าสาวที่แซ่บมาก ชุดเดทฟูฟองสั้นกุดทำเอาสามีสุดที่รักเจ้าบ่าวประณัยนั้นถึงก็บอกว่าใครเป็นคนจัดชุดนี้ให้ภรรยาเขา พร้อมกับแซวว่าลืมใส่กางเกงมาหรือเปล่า ต้องบอกเลยค่ะเป็น After Party ที่ทางเจ้าบ่าวประณัย พรประภาและเจ้าสาวแต้ว ณฐพรนั้นในโหมดที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน เพราะแดนกันกระจายจนแฟนๆเนี่ยถึงกับถามว่าเอวและไส้ยังอยู่กันครบหรือเปล่าคะเนี่ย งานปาร์ตี้ที่จัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ